ทันทีที่อลิสมาถึงเธอก็มอบดาบให้กับราชินี ส่วนด้านราชินีขาวก็ได้เตรียมชุดเกราะไว้ให้กับอลิสเพื่อให้อลิสใส่ในวันศึกอัศจรรย์ทว่าตอนนี้ขนาดตัวของอลิสมันก็ใหญ่เกินไป ราชินีขาวจึงอาสาจะปรุงยาหดตัวให้กับอลิสซึ่งส่วนผสมของยาแต่ละอย่างมันดูแล้วน่าจะกินไม่ได้ มีทั้งฉี่นิ้วคนอบเนย อลิสที่ได้เห็นส่วนผสมก็ถึงกับเปลี่ยนสีหน้า และในระหว่างที่ราชินีขาวปรุงยา เธอก็ได้เล่าให้อลิสฟังว่า ราชินีแดงเธอชอบกดขี่ข่มเหงเหล่าสิ่งมีชีวิตเหี้ยมโหดแบบสุดๆ ซึ่งพฤติกรรมของราชินีแดง มันตรงข้ามกับอุปนิสัยของราชินีขาวอย่างสิ้นเชิง ทั้งที่ทั้งสองคนนั้นเป็นพี่น้องกัน ส่วนวิธีที่จะปราบราชินีแดงลงได้ นั่นก็คือเราต้องสังหารแจ็บเบอร์วอกกี้สัตว์เลี้ยงสุดโหดของราชินีแดง หลังจากเล่าเรื่องของราชินีจบ ราชินีขาวก็ได้ยื่นยาหดตัวให้กับอลิสดื่ม พอดื่มเข้าไปร่างกายของอลิสก็ได้กลับมาเป็นขนาดปกติอีกครั้ง